สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับสาวนวลกกอกนะคะ
ยังไม่ได้ไลฟ์
วันนี้สาวนวลมาบุกบ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ แม่ผู้ใหญ่ซ้อมรำท่าใหม่นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ซ้อมกับแม่ผู้ใหญ่บ้านขัวสูงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ การซ้อมนะคะ
โอ้ยังนะผมยัง
ป้าด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ แม่ผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะบ่าวดอน ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ช่องใหม่สาวนวลกกอกค่ะ
ไปเลยเขาไลฟ์สดอยู่เขาไลฟ์สดอยู่ไปเลย
สาวนวลกอกนะครับก็
หุย สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะช่องใหม่สาวนวลกกอกนะค็ะ
โอเคครับก สาวนวลกกอกนะครับ นี่ก็มา
<laughs> ฝากกด
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากอันติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บอค่ะ
ไอคลิปบอกไอ้ไม่ไอคลิปพวกเขาได้เฮ้ย
จ้า
FC สวัสดีแม่พีด้วย
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีจ้
ครับผม
เบนซ์ยายอุ่นกกอก
า
มีแม่เบนซ์กกอกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แม่เบนซ์กกอกนะครับผม สวัสดีจ้าพี่ดอน FC จากออสเตรเลียจ้าสวัสดีนะครับ
อ๋อ ออสเตรเลียนะคะ
โอ้ตัวเมื่อกี้
พี่บูนะครับผมสวัสดีนะครับคุณพี่บู
วันนี้นะคะแอดเบนก็จะพามาชมนะคะก็แม่ใหญ่ทั้งสองท่านนะคะ
นี่ครับนี่ก็
ที่จะซ้อมรำ
โควิดสร้างมีแดก
น้องใหม่
ท่าใหม่
ง่าย
นะครับ
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
โอ้
นี่ก็
จะเป็น
มัน
น้อง
ยังไง
มีแดกง่ายนะคนมันมีผีลุ้ม
ใหม่ น้องอะไร
อ๋อ
สาวนวลกกอกค่ะ
สาวนวลกกอกนะครับฝาก
ค่ะ
ช่องให้สาวนวลกกอกด้วยนะครับผ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ดอน
มนี่ก็น้องใหม่
ขอบคุณค่ะ
พี่ดอนบอกเขาด้วยว่าเป็นลูกหลานมากกอกเลยต้นกำเนิด
ครับผมใช่
เป็นน้องสาวบ่าวต่อยกับน้องสาวสาววานกกอกค่ะน้องสาว
ใช่นี่ครับก
กำลัง
็
หลา
หาเพลงอยู่แล้วค่ะแม่
สาวนวลกกอก
จ้าค่ะว่าเป็น
ผู้ช่วย
จัดไปพี่ดอนคนป่วนครับ
อย่างค่ะ
ซ้อมกับพี่พิษทื่อๆนะ
ผม
บอก
โอ้อันจะชุ่มไปได้เลย
วันนี้นะพ่อกระเทิน
ก็
อาจารย์
อาจารย์
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ขอซ้อมด้วยไหม
ซ้อมให้หน่อยค่ะ
พี่ดอนขอซ้อมด้วยไหมเนี่ย
มาซ้อมมาแล้ว
ซ้อมพ่อกระเทินเด้อ
ซ้อม
เออพ่อกระเทินแล้วเอาโลด
มาซ้อมเรียนนะครับ
สิ้นไปทางนี้บอกเฮ้ยมันยังกว้างให้สามคน
แมนแมนเฮ้ยมาทำทีละ
ได้ยินเสียงแม่
ป้าแต่ว่าเฮ้ย แต่ว่าชุดผู้ค้าพลังมีเต็มยศคือเจ้าเนาะ
ใหญ่แม่ใหญ่ดีใจครับบอกแม่พูด
โอ้ยมันได้ซ้อม
นี่เป็นเพอค่าซ้อมซื้อๆเฮ้ย
บอก
ไม่เป็นเพอนี่คือไม่เป็นไรนะคะ คือซ้อมซ้อมโอ้เริ่มแล้วนะคะ
คุณเลิกคุณบอก
แม่ผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านนะคะ สวยทั้งสองแม่ผู้ใหญ่เลยนะคะโอ้โห
จำจะสอนรำนะครับสวัสดี
นี่นะคะเราก็มาดูนะคะแม่ใหญ่นะคะซ้อม
สวัสดีทุกคนเด้อ
ท่า
รำ
ครับ
รำก็สวยงามมากนะคะ
สวัสดี ด้วยนะครับ
อันนี้อักว่า
สวัสดีครับแอสสวัสดีครับคุณพี่อร
แม่ใหญ่
โอ้
พรนะครับผม
ชุดแม่ผู้ใหญ่
มายังเอาไม่
กกอกเนี่ยสวยจัดเต็มมากนะคะ
ไม่กาอะไรเนาะ สวัสดีจ้าน้องร้อนสวัสดีนะครับคุณพี่บุษรี ที่โฆษณาให้แล้วจ้าขอบคุณนะครับคุณพี่สมฤทัยขอบคุณนะครับ
วันนี้แม่ผู้ใหญ่จะมาเรียนท่าใหม่นะคะ
ได้สองได้สองบอกพี่ดอน
จะแปลกกว่าท่าเก่า
เดี๋ยวเดินกลับบ้านไม่ได้
แต่ว่าสวยงามมากเลยค่ะ
ครับ
ท่าเก่าท่าใหม่ก็สว็ยงามเหมือนกันนะคะ
ก ให้แม่ผู้ใหญ่นะประคองให้พี่อยู่
แต่ทางแม่ผู้ใหญ่บ้านเขาสูงเพื่อน อยากให้ลองท่าใหม่
ถ้าเดินกลับไม่ได้ก็ให้แม่ผู้ใหญ่ประคองครับ
ขยับมาค่ะ
ค่ะได้อยู่ค่ะ
น้องเบสไม่มาเลยครับไม่ได้มาครับคุณพี่ลีละนาละยาเนาะ
นี่ค่ะก็ซ้อม
สวัสดีด้วยค
ผู้ใหญ่นะคะสองหมู่บ้านนะคะบ้านกุสูงกับบ้านกกอกนะคะ
คุณพี่เมยาครับผม น้องเล็กก็อยู่ที่บ้านนะครับ
สองใหญ่เรานะคะ
เสียงโลโหลกดให้แล้วจ้า
สวยงามมากเลย
ครับผม
นุ่ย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 ้
ค่ะ โอ
งดงามมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณพี่ใจดีสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ดอนสวัสดีครับคุณพี่
ค่ะ
พี่จิตนะครับผม
อ๋อ อ๋อ
น้องเล็กไปไหนครับน้องเล็กก็ไม่ได้มานะครับ
อุ้ย
สวัสดีครับพี่ดอนน้องเล็กรูปหล่อ
อยากเอาด้วยจังเลย
ไปเลยค่ะ
พี่ปอนสวัสดีครับแอดที่ 200พี่แปร
ไม่เยอะ เอาท่ามันได้ซะก่อน
ก็มาที่บ้าน
มัน
สวยมากเลยนะคะ
กกอก
งามนะค่ะพลิ้วเท่าไหร่
FC ผิวค่ะผิวค่ะ
ค่ะพลิ้วมากเลย โอ
ฝากเนื้อฝาก้ตัว
อ๋อฮะ
สวยเลยเฮ้ย
สวยมากเลยนะคะ FC
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวจากไหน ครับผม โอ้อย
<laughs>
ากจัดอยู่นะครับแอดมีอยู่ ก็ ต้อง รอดูไปก่อนนะครับ รำอ่อนช้อยสวยงาม สองคนทั้งคู่สวยทั้งคู่สวยใจมากนะครับขอบคุณนะครับคุณพี่สีฟ้า ขอบคุณมากๆครับผม สวยสองนะครับขอบคุณนะครับคุณพี่อซอ รำวันไหนครับสวัสดีครับคุณพี่ หนูมีตังครับรำวันนี้นะครับผม จะรำวันนี้นะครับผมกดให้ละจ้าพี่ดอนรูปหล่อครับผมคุณพี่สมฤทัยคน
อันนี้ก็เป็นการซ้อมนะคะ แล้วตอนเย็นนี้ก็จะรำจริงๆนะคะ
สวยนะครับ ไม่เห็นหรอกครับแต่ผมก็สวย
รอติดตามรอรับชมด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ
พี่สมฤทัยนะครับสวยนะครับผมก็คิด
เดี๋ยวถ้าให้แม่ใหญ่คล่องแล้วค่อยมาสอนเราอีกทีนะ
ก็ต้องว่าสวยนะครับ